สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยว Japan Osaka ย่านนัมบะของช้อปปิ้งดีๆ เดินจนขาลาก หรือว่าจะเป็น Universal Japan ที่เครื่องเล่นโคตรจะโหด และมีดินแดนของอะไรครับแฮร์รี่พอตเตอร์
Spell Father Christmas, hope to make him see that the nice end of the naughty list is where I ought to be.
รับรองความสนุกไปกันเลย
Wow.
อันนี้จะเป็นข้าวไก่นะคะ เพิ่ม พริกเผา
ทุกคนเราถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โอซาก้า คนเยอะมาก ว้าว เราจะไปตะลุยรถไฟไปที่พัก กับกระเป๋า3ใบ โอ้ my god ทุกคนข้างนอกหนาวมาก ซึ่ง เราน่าจะลงผิดสถานี <laughs> ตอนนี้กำลังรอเปลี่ยนรถไฟนะครับ จะบ้าตายแต่ละวัน โห แต่แบบบรรยากาศโคตรเย็นแล้วแบบ ชีวิต อยู่กรุงเทพแสนสบาย ดูเขาเด้อ
ล็อกไม่ได้
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอเค
เอา
โห
ห้องมันแบบว่า
ห้องแบบจีริตมาก
ห้องแบบนอนกอดกันเว้ย นะ
คือมันมีหน้าต่างปะวะ
มีดิ
ห้องน้ำเอ้ย ห้องน้ำเปิดออก
โอ้ยหน้าต่างปิดตาย
เธอ ห้องน้ำแบบ
ใหญ่เหรอ
ญี่ปุ่นมาก มีอ่างด้วย
อุ้ยเราลงไปทำคอนเทนต์กันได้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วแล้วเราก็มาย่านนัมบะที่มี ป้ายกุลิโกะอยู่นะครับ ซึ่งมีของกินแล้วก็คนเยอะมากทุกคนคอยดูนะครับ แล้วก็ของช้อปปิ้งโคตรน่าช็อป โอ้ทุกคน ทุกคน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  9,800 เยน จะบ้าแซมบ้า 2,000 บาท
ซาร่าอีกแล้ว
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 อยู่ที่ไหนก็ซาร่า
ทุกที่มีซาร่า
และที่ญี่ปุ่นก็มีซาร่า
โอ้โหทำไม
และเราก็ เรียบร้อย
โค้ก refill หรือเปล่าแล้วอันนี้โค้กเป็น à la carte หรอ
หลังจากที่เราช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วเราก็มากินซูชิกันนะครับทุกคนซูชิที่ญี่ปุ่นโคตรอร่อยอยู่ในย่านนัมบะอยากให้ทุกคนมาลองมากยาดาวานะโกโยเยโยโจโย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 กสายโยโยกขวาโยโยโย
ไป วันนี้
วันนี้เรียบร้อยแล้ว
คงเป็นสีเทาโดยเฉพาะ
Day 2
รวมหน้าก็เป็นสีเทา
สีเทาแล้วก็สีดำ ดำทุกวัน โง่
ดูที่ต้องแอบตอนวนอีก
วันนี้เราจะไปไหนกัน
พระราชวังเกียงบกกุงนะคะจะตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองของโคเรีย
คนเรียอะไรนี่อยู่ไหน
อ๋อขอโทษค่ะ
นี่อยู่เจแปนทุกคนวันนี้จะไปพระราชวังอะไรสักอย่าง
พระราชวัง
ที่โอซาก้าใช่ไหม
ปราสาทโอซากะ
โอซา
อุ้ยเธอ เก๋นะคะตรงนี้ เป็นนอกกันสุด
อุ้ยทุกคนแต่ว่าใบไม้มันร่วงหมดแล้ว
แต่สวย
ไม่เห็นอะไรไหม
ไปไป
ลูกอยากเมื่อบ้านคิดหอดเฮือนซานที่ลูกเคยอยู่
แบบชิวๆไง
ใช่
นี่ไง
อ๋อมันไปที่โอซาก้าเลย
ไป
เธอกินดี เร็ว
เขาไม่ได้กินค่อยทำแบบนี้เขาไม่ได้ซูดนะ
แทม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 
ว่า เพลงซีรีส์
แต่มันมีคนประสาท
นี่มันจะมีโชว์แบบเนี้ยอนิเมะอยู่เห็นไหม
โชว์อะไร ไหนโชว์ให้ดูหน่อย5 6ไปจริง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 
เผยแพร่วัฒนธรรม
แต่งตัวเป็น universal เธอนะมา ฮัลโหลเฮ้ยคนด้วยอย่างน่ารัก
โอ้ยเซ็กซี่ โอ้ยเซ็กซี่
เรากำลังจะไปไหน
Universal Studio Japan
ใช่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา4
Wow.
โมง 5 โมงอ่ะแต่ว่ามืดมากทุกคน แล้วก็เราจะไปเขาน์ดาวน์กันเป็นปีแรกเหมือนกันครับที่ได้เขาน์ดาวน์ ต่างประเทศ
แล้วปีที่แล้วเขาดาวกับแฟนไหม
ไม่อยู่ที่บ้าน
อ๋อแล้วปีไหน
หนาวมาก ปีนี้เขาดาวน์กับหมา มันชอบกัดตลอดเวลา นี่
อยากกินไก่ไม่รู้เป็นอะไรตอนเนี้ยคือเราติดเลี่ยนมากันทั้งวันแล้วเมื่อวานก็เลี่ยน
เราได้ มันจะเหมือนเล่าข่าวที่บ้านปะ
อ่ะทำ
ทำไม่เป็นอะไรหรอ โอเค thank you เยอะแท้โซะเข้าให้
อด
หนาวมาก ไหนทางเข้าปาก หูดู
まもなくユニバーサルシティ、ユニバーサルシティに着きます。
We will soon be arriving at Universal City.
อุ้ยทุกคน อุณหภูมิ3 องศา กับการเดินกลับที่พักอีกกี่นาทีเธอ
เอ็ด
11 นาทีโอ้ยจะบ้าตาย
แมปที่นี่เป๊ะนะแต่ว่าต้องดูดีๆ
กลับมาจาก Universal แล้วครับเขาดาวเสร็จแล้วตอนนี้เป็นเวลา
ตี 1:50
โอ้ 1:50อะ นั่งรถไฟเล่นรถไฟหัวเนาะ หนาวจริงอันนี้ไม่ได้แกล้งสั่นอยากให้ทุกคนมาสัมผัสแล้วจะรู้ว่า ความเย็น มันเย็นจริงๆ เหนื่อย อ๋อทุกคนก็คือทุกคน ตื่นสายมากครับ ตื่นเกือบ10 โมงแล้วมันต้องเช็คเอาท์10 โมงตอนนี้มาถึงโรงแรมใหม่แล้ว มาเริ่มแต่งหน้ากันให้เราจะรีบไปดิสนีย์แลนด์ครับ เรียบร้อย แต่งหน้า <laughs> เงียบนิ่งๆ ว้าวถึงแล้ว หนาวไหม
หนาวแบบอยากกลับบ้าน
หนาวมาก ใช่แล้วคน
กินส้มตำมากตอนนี้
Cast a spell on Father Christmas, hoped to make him see that the nice and not the naughty list is where I ought to be. I cast a spell on Father Christmas, but it made him disappear. Now I'm in trouble, the witch of Christmas this year. Ho, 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 I cast a spell on Father Christmas and into the great beyond. I'll get left out of class unless I learn to use my wand. I cast a spell on Father Christmas, but I had to close the book. So he disappeared from boots to beard. Now my Christmas goose is cooked. No broomstick.
เย้ แน่นอนว่า
เห็นว่า
เราก็มาช็อปอีกแล้ว
มันเป็นเรื่องที่แบบกระจุกกระจิกตะมุตะมิอ่ะ
วันที่3ก็มาช้อปปิ้งอีกแล้ว
เตอร์แบบน่ารักมาก
ช็อปทุกวันเด้อ ของเต็มห้องเลยทุกคนต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มอีกใบหนึ่งอะ เรียบร้อยทุกคน ซื้อของเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
มารอ
ของอยู่นี่
หาอะไรรับทาน
หาอะไรกินโคตรจะหิวข้าวอ่ะ ถึงร้านแล้วทุกคน
Fish
เนื้อซะเยอะเลยอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
ซาชิมิ ไอซาชิมิ
ข้าวกับไข่อ่ะดูดิ
กูพามากินปิ้ง
เออเบียร์ โอเค thank you มันหาตัว อุ้ยทุกคนไม่รู้มองเห็นปะเนี่ยโคตรน่ากิน ต้มยำเยอะมาก อันนี้ไก่เลย เป็นบ้า
ว้ายพี่ มาจากไหนตกใจหมดเลยหนูกำลังจะเดินไปซื้อของไอพี่พี่มาทำอย่างนี้อีกนะรู้เปล่า
สบาย สบายซื้ออะไร
ตกใจหมดเลย นี่ไงที่ถุงยางเบอร์4 9
นี่
ถุงยางเบอร์56ที่พี่ฝากหนูซื้ออะแต่ไม่รู้ซื้อไปไหนก็ไม่รู้
โซ ทุกคน morning วันที่4ครับ ต้องตื่นสายมาก ทุกคนอันนี้เราก็อยู่ที่ร้านแล้วนะครับ <laughs> คือ นี่ดูนะ นี่ โซนี่ โยนี่เห็นไหมว่า เราใช้วิธีการไหนเธอ
เราเน้น ถ้าสมมติไปสวนสนุกใช่ปะเราจะดูหัวที่เป็นคาดผมแต่ถ้ามาแบบอควาเรียมอะไรเงี้ยอาจจะดูแบบผู้ปกครองที่มากับเบบี
<laughs> ใช่แล้วเราก็จะไปถูกแล้ว โอเค อ่ะฮะ โอเค
โอเคค่ะวันนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ
ใช่แล้ว หนาวแต่ว่าตอนนี้ร้อน
ไม่ได้หิวนะแต่ว่าหาที่ซุกอุ่น
เราขอเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับ น่ากินนะอาหารเกาหลีแล้วเธอเนาะ
ใช่
อยู่แถวไหนตรงนี้อควาเรียม
ตอนนี้อยู่ย่านโอซากะอควาเรียม
ใช่มีชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก แต่ตอนนี้หนาวแล้วเดี๋ยวไปกินอาหารกันทุกคน
ร้านอาหารที่นี่ก็คือดูแบบอบอุ่นไปหมด นี่
ถ้าเกิดกล้องสั่นไม่ต้องตกใจเด้อ ดูท้องฟ้าโคตรสวยตัดกับชิงช้า และตรงนี้นั่นก็คือ ทาโกยากิของเรานั่นเอง ว้าว โคตรน่ากลัว มันสูงอะเนาะ
ไป
ไปดิไปดิ
ไปไหน
จะไปฝั่งนู้น เดี๋ยวกลัว ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในอควาเรียมแล้ว
ถ้าเจมส์เธอทำไปเรื่อยเนาะ
แต่ปากแห้งมากเลย
เนาะเจมส์เนาะ
ใช่
เจมส์ หูเธอเป็นอะไรอ่ะ
หูเน่า โอ้ my god ทุกคนมันน่ากลัวมากตัวมันใหญ่มากดูดิ เฮ้ย ทุกคน เราอยู่ อาหารเกาหลี ถูก โอเค โอเค thank you
น่ากินเนาะ
ใช่ คนมันใหญ่มากอะ ใหญ่แบบใหญ่จริงๆแล้วเธอเนาะเพราะว่ากินได้สัก4 คนมั้งน่ะ
สอง
ก็ไม่รู้อะจะเห็น
เขาบอกว่าในเมนูอะกินได้สอง
อ้าวเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้วะเนื้อมีแค่นี้
ใช่ที่เหลือผักแต่เดี๋ยวมันก็ยุบอะเขาว่านะ
ปกติกินหมูกระทะเรากินเยอะมาก
ใช่ อันนี้เขาว่าก็ feel นั้นอะเนาะมีกิมจิมีอะไรแต่ว่าน่ากินนะทุกคน สีแบบ เธอคุยกับเขาดีอยากเห็นนะ มันสนุกมาก <laughs> ทุกคนเซเว่นที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ของเยอะเหมือนกันนะเธอเนาะ
ชั่งน้ำหนักนะคะ
<laughs> ก็คือเอากลับไม่หมด
ใช่เพราะเราเอากลับไม่ได้เราก็ต้อง
เราก็เลยต้องเอามา
เดี๋ยว
รีไซเคิล ก็คือเอาบริจาคให้โรงแรมนะครับ ทำการยัดของ ทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ 2 องศากับกาแฟและช็อกโกแลตเย็น จะบ้าตาย